มื้อนี้ได้ของดีมาฝากเนาะจ้ะ โตที่เห็นอยู่นี่นอนอยู่เทิงสังกะสีแบบนี้ก็คือโตพยาธิเนาะจ้ะ ต้องขอบพระคุณพี่ท่านนี้เนาะจ้ะ ที่ส่งมาให้เบิ่งหลังจากกินยาฆ่าพยาธิแล้ว เป็นวิทยาทานให้เฮาได้เบิ่งกันเนาะ โตพยาธินี่คันเฮาซูมออกคักๆเนาะจ้ะ เฮาสิเห็นเพิ่นเป็นขีดๆๆเป็นป่อง แบบนี้เอิ้นว่าพยาธิโตตืดหรือว่าพยาธิโตแบนเนาะ เวลาบางคนเนาะจ้ะ อุจจาระออกมาเห็นป่องน้อยๆหลุดออกมานำ แบบนี้เอิ้นว่าป่องพยาธิมันหลุดออก แต่แท้ที่จริงแล้วมันอาจสิมีโตมันยาวฟาดลาดอยู่ในลำไส้เฮาได้เนาะจ้ะ ผู้ใดมีความเสี่ยงในการกินของสุกๆดิบๆ ย่างตีนเปล่า บ่ใส่รองเท้า ลงน้ำลุยสวน แนะนำว่าให้กินยาฆ่าพยาธิแบบออกทุกชนิดทุกๆ 6 เดือนเด้อ เพื่อความปลอดภัยในตัวเฮาเนาะ บ่ให้มันมาแย่งอาหารเฮาอยู่ในลำไส้ ขดอยู่ในไส้ก็อาจสิมีอาการท้องอืดบ่สบายท้องได้ บางคนกินหยังก็บ่สมบูรณ์จักเทื่อ แนะนำให้ลองกินยาฆ่าพยาธิออกเบิ่งเด้อ ถ้าอยากกินยาฆ่าพยาธิ แนะนำให้ปรึกษาเภสัชกรก่อนซุเทื่อ เพื่อให้ได้ขนาดยาที่เหมาะสม ฆ่าโตพยาธิได้ครบ และก็บ่เป็นอันตรายกับเจ้าของเด้อจ้า ผู้ใดอยากปรึกษาเภสัชแพรเพิ่มเติม สามารถทักข้อความมาคุยกันได้ หรือว่าสิโทรศัพท์มาหาในเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นี้ก็ได้เด้อจ้า
กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและส่งต่อความรู้ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ